ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พา ทุกท่านมาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก เนื้อที่สี่ไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวามีบ้านด้วยนะครับอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมจากถนน จากถนนคอนกรีตเข้ามาจะเป็นถนนแบบลูกรังแบบนี้นะคะนี่ลูกรังเพิ่งเทใหม่ไฟฟ้ามีแล้วนะครับไฟฟ้าบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ เดี๋ยวไปดูว่าแปลง สี่ไร่อยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนี้ตรงหน้าธารานี่แหละครับ นี่เลยสี่ไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวา ปัจจุบันนี้เป็นเขาทำนานะครับทำนาหว่าน แต่ว่าระดับที่นาเนี่ย ไม่ต่ำจากถนนมาก ประมาณยี่สิบเซนนะครับตรงนี้ มีบ้านให้ด้วยหนึ่งหลัง เดี๋ยวไปชมพื้นที่กันนะฮะฝั่งนี้ ตรงนี้นะครับห่างจากตัว จังหวัดนครนายกประมาณสิบสองกิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสิบสองกิโลเมตร ภายในแปลงนี้จะมีบ่อหนึ่งลูกครับมีบ้านหนึ่งหลัง และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณ เก้าสิบ แปดสิบกิโลเมตรนะฮะแปดสิบกิโลเมตร เดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์คแปดสิบกิโลเมตรเท่านั้น นี่เลยหลังนี้เลยนะครับ ไฟฟ้าเข้ามาแล้ว เป็นบ้านหลังเล็กๆตรงนี้เขาถมไว้เรียบร้อยนะฮะสามารถมา ปลูกสร้างได้เลย คือไม่เชิงว่าถมนะครับน่าจะขุดดินจากตรงนี้นะฮะขึ้นมา เนี่ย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 ธาราพามาดู เนี่ยครับ เพราะตรงนี้มีบ่อหนึ่งลูกอยู่ตรงนี้ นี่ น่าจะขุดดินจากตรงนี้ขึ้นมาถมตรงนี้ ตรงนี้ห่างจากเขื่อนขุนด่านปราการชลประมาณสิบแปดกิโลเมตร อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะ เป็นนาหวานนะฮะเขาทำนาหวานกัน นี่มาถึงตรงนี้นะฮะตามตามคันนากอไผ่นี่เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเจ้าอื่นแล้ว เนี่ยครับเพื่อนบ้านก็มองเห็นหลังคากันอยู่นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันเอง สี่ไร่สามงานหกสิบสี่ตารางวาตรงนี้ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่นะฮะตรงนี้แปลงนี้ บรรยากาศดีนะครับจังหวัดนครนายก อยู่ใกล้ๆกับ เขื่อนขุนด่านปราการชนซึ่งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับฝั่งนี้ ครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับที่ดินแปลงนี้ติดต่อธาราสังหาปราจีนเข้ามาได้เลย นะฮะพื้นที่ สี่ไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวา อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เป็นบ้านสวนได้สบายนะฮะตรงนี้บรรยากาศดีเขียวขจีไปด้วยต้นไม้ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอ ธาราอสังหาปราจีนนะครับถ่ายทำสภาพแวดล้อมไปฝากกับทุกท่านที่สนใจ ซื้อที่ดิน ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่สร้างโรงงานทำบ้านจัดสรรนะครับฝากธารามาได้นะธารายินดีที่จะ survey ให้นะครับแล้วก็ส่ง location ให้กับท่าน นะครับวันนี้ธาราอสังหาปราจีนขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามาอุดหนุนสินค้าของท่านนะครับ อย่างล้นหลามทั้งภายในและก็ภายนอกประเทศ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะครับวันนี้ ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ